สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะ คำถามนี้ก็คือคำถามที่ว่าถ้าเราให้รางวัลเด็กบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้กลายเป็นว่าเด็กเนี่ยติดแค่กับรางวัลหรือเปล่า แล้วถ้าเราไม่ให้รางวัลเขาเนี่ย เขาจะมีพฤติกรรมที่ไม่ดีไหม หมอก็เลยจะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าการให้รางวัลคืออะไร และการติดสินบนคืออะไร สองอย่างนี้มันไม่เหมือนกันนะคะ ในหลักของการปรับพฤติกรรมเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยก็คือมันจะมีหลักการปรับพฤติกรรมอยู่สองแบบค่ะ อย่างแรกก็คือหลักของการให้รางวัล คือเมื่อทำดีแล้วถึงจะให้รางวัลตามที่ตกลงกันนั้นไว้ กับอีกหลักหนึ่งก็คือหลักของการลงโทษ คือเมื่อเด็กมือพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยแล้วเราเนี่ยก็จะลงโทษเด็กให้ได้เหล็กเนี่ยได้รับผลที่เขาไม่ชอบ เช่นไปตัดค่าขนมของเขา หรือว่าไปตัดสิทธิ์ลดการเล่นเกมในวันนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเราจะมาคุยในเรื่องของการให้รางวัลกันค่ะ การให้รางวัลคืออะไร การให้รางวัลเนี่ยก็คือการให้สิ่งของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่สามารถมองเห็นได้ หรือการให้ความกอด ความอบอุ่น หรือการชื่นชมอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นถือเป็นหนึ่งในรางวัลเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ ซึ่งหลักของการให้รางวัลเลยเนี่ยที่สำคัญก็คือต้องมีการทำดีก่อน หรือมีพฤติกรรมที่ต้องการก่อน ถึงจะได้รางวัลมา เช่น เด็กเนี่ยอยากได้รางวัลเป็นการเติมเกม Minecraft นะคะ ก็อาจจะต้องมีตารางดาวกัน ตารางดาวเนี่ยใช้ได้ผลเสมอนะคะ ขนาดเราที่เป็นผู้ใหญ่เองยังตกเป็นทาสการตลาดของร้านสะดวกซื้อหรือของห้างต่างๆเลยนะคะ ว่าซื้อสะสมให้ได้แต้มเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็จะได้รางวัล เด็กก็เหมือนกันค่ะ ถ้าถ้าเราให้เขาสะสมดาว สะสมแต้มรางวัลเนี่ย มันก็จะเป็นการจูงใจเนี่ยให้เขามีพฤติกรรมที่เราต้องการมากขึ้นนะคะ เช่น อยากให้เด็กเนี่ยฝึกความรับผิดชอบว่ากลับมาบ้านแล้วให้ทำการบ้านเลย โดยไม่ต้องเตือนนะคะ ก็ต้องมีการคุยตกลงกันก่อนค่ะว่าถ้าเด็กเนี่ยกลับมาบ้านแล้วสามารถหยิบเอาการบ้านออกมาทำได้ โดยไม่ต้องมีการเตือนกัน ในหนึ่งวันก็จะได้หนึ่งดวง ถ้าสะสมครบห้าดวงจะได้รางวัลเป็นอะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าควรมีการคุยตกลงกันให้ชัดเจน เขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรจะติดตารางเอาไว้ในที่มองเห็นค่ะว่าตารางนี้เนี่ยต้องทำอะไรถึงจะได้รางวัลเป็นอะไรกัน เพื่อให้เด็กเนี่ยถ้าเด็กเนี่ยเขาเห็นด้วยภาพเนี่ยมันก็จะตุ้นความทรงจำของเขาว่าอ๋อถ้าเราอยากได้รางวัลนะเราต้องทำพฤติกรรมที่ดีแบบนี้ค่ะ ซึ่งการให้รางวัลเนี่ยในเป็นการปรับพฤติกรรมในช่วงแรกๆนะคะ ก็จะเป็นพวกสิ่งของที่เห็นเป็นภาพชัดเจนหน่อย แต่เมื่อ เด็กเนี่ยได้รางวัลภายนอกหรือ extrinsic reward มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพัฒนาที่รับรางวัลที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของเป็นรูปธรรมชัดเจน เรียกว่าเป็น intrinsic reward เช่น การที่เด็กเนี่ยสามารถที่จะอ่านหนังสือเพื่อทำให้ตัวเองมีผลการเรียนที่ดีขึ้น ก็จะเป็นการเอาชนะตัวเอง จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง มี self esteem ที่ดี อันนี้ก็เรียกว่าเป็น intrinsic reward หรือรางวัลภายในที่เป็นรางวัลที่จูงใจตัวเราเองโดยที่ไม่ได้รางวัลจากภายนอกนะคะ ที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆค่ะว่าการให้รางวัลกับการติดสินบนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ การติดสินบนเนี่ยก็คือการให้รางวัลก่อนที่เขาจะทำดี เช่นเด็กเนี่ยอย่างโจทย์ที่บอกไว้ว่าต้องการให้เด็กเนี่ยทำการบ้านทันทีที่กลับมาถึงบ้าน แต่เราเนี่ยไปให้รางวัลเด็กก่อนก็คือให้เด็กเนี่ยเล่นเกมได้เต็มที่หนึ่งชั่วโมงเลย แล้วให้เด็กเนี่ยไปทำการบ้าน อันนี้ก็จะผิด step นะคะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสสูงว่าพอเด็กเนี่ยได้เล่นเกมไปแล้วก็จะติดลมจนไม่กลับมาทำการบ้าน อันนี้คือการติดสินบนค่ะ เพราะฉะนั้นในเทปนี้เนี่ยก็จะเข้าใจกันแล้วนะคะว่าการให้รางวัลกับการติดสินบนเนี่ยเป็นคนละอย่างกัน แนะนำว่าการให้รางวัลเนี่ยเป็นการปรับพฤติกรรมที่ได้ผลได้ดีค่ะ แต่การติดสินบนไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ดี เพื่อทำให้เราเนี่ยเอารางวัลให้เขา แล้วหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขา เขาก็จะบีบบังคับเหมือนสามารถที่จะควบคุมเราได้เรื่อยๆค่ะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีประสบการณ์อะไรอยากจะแชร์นะคะ สามารถส่งเข้ามาได้ที่ inbox Facebook page Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย